ค่ะนี่ค่ะจะมาอยู่ แอปที่เราใช้ตัดต่อนะคะ นี่ค่ะ จะเป็นสามแอปนี้นะคะ แอปแรกที่เราโหลดมานะคะจะเป็น vivo ใช่ไหม ไม่รู้นะคะอ่านไม่ออกค่ะ จริงๆนะคะ ถ้าใครอ่านออกก็มาคอมเมนต์ได้นะคะ ต่อมาแอปที่สองที่โหลดค่ะจะเป็นแอปนี้เลยนะคะ นี่ค่ะ แอปที่อยู่ข้างบนนะคะมัน เป็นตัว P นำอะค่ะ เอ้ยเห็นไหมเราจะขยับนี้ นี่ค่ะเป็นแอปแรกที่เราโหลด และนี่คือแอปที่สอง และนี่คือแอปที่สามนะคะ เราใช้หลายแอปมากนะจ๊ะ นี่แหละคือแอปที่เราตัดต่อนะคะ ใครอยากมาคอมเมนต์ถามเราก็มาดูคลิปนี้ก่อนนะจ๊ะ ก่อนที่จะคอมเมนต์
เรียน
ว่า
ได้เข้าห้องน้ำ
เราใช้อะไรเราใช้แอปอะไรตัดต่อนะจ๊ะ โอเคสำหรับบ๊ายบายกดไลค์แชร์ subscribe ช่องวิวกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ของเราด้วยค่ะ บ๊ายบาย